ขอโทษค่ะพอดีว่ารถติด
ได้เดี๋ยวต้องเอาขยะนี้ไปทิ้งก่อน
น้องน้อง น้องครับเมื่อกี้กลับขึ้นไปทำไมอีกเหรอครับ
พอดีต้องเอาเอกสารสำคัญของลูกค้าไปคืนค่ะ
อ๋องั้นผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ อ๋อนี่บริษัทผมเอง งั้นเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ฮัลโหลครับ
ค่ะหัวหน้า
ผมมีเรื่องสำคัญนะครับรบกวนลงมาหน่อยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ มีเรื่องอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวผมมีเรื่องสำคัญจะคุยกับเขานะรบกวนคุณอ่ะ ช่วยส่งของแทนเขาให้หน่อย เอ้า ทำไมอ่ะไม่อยากทำเหรอ
อุ๊ยทำค่ะทำค่ะ
เดี๋ยวก่อน เอาโทรศัพท์ให้เขาด้วยจะติดต่อลูกค้าได้สะดวกแล้วเธอ ห้ามสายเด็ดขาดเลยนะ ถ้าเกิดคุณสายผมจะหักเงินเดือนคุณ
ค่ะ ทำแบบนี้มันจะดีเหรอคะ
คนแบบนี้ผมก็ต้องให้บทเรียนบ้างนะครับ